กวมค่ะกวมแน่พี่น้อง พ่อใหญ่หว่านอีกแล้ว นี่มาลุ้นพ่อใหญ่ <laughs> ปลาดุกบัดเด อ้าวเราเอาปลาดุกโดนแล้วบัดเด เพิ่งหันกับฟันปลาคอใหญ่มานี่ปลาดุกอีกแล้ว มามามา โอ้ยหมานหมาน มันเป็นน้ำใสเสียสีชมพูนี่บ่จังหมาน
มันเป็นน้ำจูนแนวอะไร
<laughs> เอาไปอยู่น้ำหมู
มีใหม่จักอันบ่ แม่ง ไปประกอบมั้ง
อ๋อพ่อใหญ่ไหลปลาคอมานะ เน็กตีนอีกแล้วเน็กตีนอีกแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้วเอาปลาคอขึ้นอีกแล้ว สิหมานแต่ผู้เดียวแต่น้อมือนี่ สไตล์ดุดันโอ้ยมาอีกแล้ว
กันหน่อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เก็บแต้มอีกแล้วเก็บแต้มอีกแล้วแต้มสองใหญ่ๆ ตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่
มันอยู่ พื้นล่ะผู้ใดวานกระไรมันอยู่ในตมพุ่น
โอ้ปลาอยู่ในตมพี่น้อง ปลาอยู่ในตมนะ
ก็อยู่กับอ้ายมึงไป
โอ้ เอามัน พ่อใหญ่ ถึง เอาคือเราลูกนี่ เอามาเบิ่งเสี้ยนแต้ม ปลาสลิดโอ้ยแม่ใหญ่แม่ใหญ่
แต่เมียไง
โอ้ยสลิดตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่กำลังสีน้ำมันเป็นน้ำมันเขาเนี่ย
เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง แม่ ปลาสลิด ปลาคอก็งามอยู่ พี่น้องพี่น้อง เดี๋ยว งามอยู่งามอยู่ โอเคโอเคอยู่ โอเค งาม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  แม่ <laughs> ปลาดุกพันไว้แม่ ปลาดิมึงเนี่ยเต็มแหเลยป่ะดิเฮ้ย ว้าวสามแล้วสามแล้วนี่เห็นแล้วสามสี่ สี่ ปลาสลิดก็มีสี่ สี่ตัว ปลาดุกสี่ตัว เต็มแหเลยพี่น้อง เอ้ยอาหยาเลยป่ะ แม่ เต็มแหพี่น้อง นับตัวว่ามันสี่พ่อแม่นหกบ่นี่อยู่ในเผาอีก หกตัวแหเดียว มักไว้พี่น้อง <laughs> เอ้ย โอ้ยแงมวัน วันหน่อยๆพะนะเอาทางพุ่นเอาเร็ว บ้านนี่เอาลุ้นกันลุ้นกัน แงมเอามาแล้วพี่น้องโอ้มาแล้วมาแล้ว ตัวงามตัว ลุกไปลุกไปลุก ไปลุก โอ้เป็นอะไรนอกกระช่างนี่ของไฟยำ งาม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  เอาใส่ใส่เข้า โอ้ เฮ้ยหลายตัวนี่ไหม ปลาดุกตัวส่วนมากปลาดุก เอาจัดจอยจัด อุ้ยหวานงามแท้ งามงามงามงอนนี่ เขาฟังแล้วพี่น้องเขาฟังแล้ว มาสำรวจกระช่างรอบแรกกันพี่น้อง รอบแรกรอบแรก โอ้ของเซียนจอยไพ่แล้วไพ่แล้ว เอาเบิ่งกระช่างเซียนเพิ่มกันพี่น้อง
ต้มไหลเนื้อปลา
อุ๊บอุ๊บ โอ้มีหลายตัวนี้ปลาคอตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาคอนอนเละๆพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้งามอยู่งามอยู่ เซียนจอยกำลังงมอยู่พี่น้อง เอาเพิ่งกระช่างเพิ่นกันเนี่ย รอบแรกว่าท่าน เอาเขานะเดี๋ยวรอบบ่ายรอบสอง <laughs> เอาได้อยู่เลยโอ้ยปลาดุกตะเพียนก็ได้แล้วตัวนี้โอ้ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย ปลาคอก็ได้แล้วพี่น้อง ปลาดุกก็งามพี่น้อง แต่เพี้ยนตัวใหญ่อยู่ โอ้เล่นน้ำเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว นั่นนั่นนั่น โอ้ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่ตัวนี้มา เอาเพิ่นงบอยู่งมอยู่หั่นพี่น้องพี่น้องเซียนสัน เซียนปลาดุก มาปลดแหทั้งๆนี่พี่น้อง <laughs> เอาไปเบิ่งกระช่างเพิ่น สิหมานบ่ปลาดุก เอาของเซียนสันพี่น้อง อุ้ยปลาดุกตัวนี้โอ้นี่ปลาสลิดถุงปลาสลิดเพิ่น แม่ถุงปลาดุกพี่น้อง
หุ่นไฟจะจ้าด้วยหุ่น
เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ ถุงปลาดุก แม่ ปลาดุกเต็มเลยพี่น้องคุณ โอ้ยปลาดุกเก้าโต เอาวานได้สามเทียได้เก้าโตก็โอเคละ เอาเก็บกันเก็บกัน
ได้ประกอบตัว
เอาพยายามเอาเห็นหยังข้างนั้น หาปลาไหลไหมปลาไหลพะนะ เอาเบิ่งกระช่างพยายามกันพี่น้อง โอ้ โอ้เปิดเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ได้แน่ได้เริ่มได้แล้วพี่น้องเริ่มได้แล้วปลาคอปลาสลิดหลายพี่ตัวใหญ่ปลาสลิด ปลาดุกหลายตัวอยู่พี่น้อง เอาปิดไว้ปิดไว้ งมอยู่ เรางมอยู่ <laughs> หมานๆยามๆเอามาเบิ่งกระช่าง เทียนแต้ม อึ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  อุ้ยงามงาม ตรงตรงอยู่ เอางามอยู่พี่น้องงามอยู่ โอ้ย ตัวตรงตรงอยู่พอ เดี๋ยวหมานก็จับดอกมือนี่ เอาใกล้บางหมานจับแล้ว <laughs> ไปไงเอาตัวมาอีกแล้วพี่น้องคุณ ไม่นอนเอเลียดเลยบัดตัว
คือปลาดุกเลย
เอ้ยเบิ่งแนวนี่
เอาเข้าไป
เอาไปเองสองตัวแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาเป็นต้น
พี่น้องจำได้บ่น้อเนาะ ผู้เก่าหั่นล่ะครับ
<laughs> เก่า ว่ามีหมานคักแต่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยสองตัวแล้วมันนี่ฟันตัวใหญ่ๆ ไปใส่น้ำไป เอามาเบิ่งของพอกำนันบัดนี้ นี่เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอาไปงานหน้านี่แหละ ปลาตัวใหญ่ของเราที่เสีย <laughs> เบิ่ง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 พี่น้อง โอ้แม่ นี่ก็จังไหมพี่น้อง เฮ้ย เอาออกมาเบิ่งจากตัวกันนะแม่ออกได้บ่นี่พี่น้องเบิ่ง เอาออกบ่ได้ดอกไงพูด ตายตายตาย แม่ออกได้นี่ พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โคตรปลาคอเลยโคตรปลาคอพี่น้อง เอ้ยงามงามงาม โอ้ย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  โอ้ย ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ใหญ่ค่ะคือกันเนี่ย โอ้ตัวนี้บ่ของเราออกมาดอก เบิ่งอยู่นี่ละพี่น้อง เอ้ยโคตรปลาคอ เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอาวางไปก่อนเว้ย <laughs> เว้ยเสียจอยเห็นแล้วพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ตัวเป็น
ขอย่ำไปตัวไป
เฮ้ยงามงามงามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นเอามาใส่เอามาใส่ เอาเริ่มบักหมานเริ่มจับแล้ว
ว่าพออย่างงี้ไหน
ยกสองยกสองมาแล้วมาเนี่ย เอายกสอง <laughs> เอ้ยหมานหมานพี่น้องหมานหมาน โอ้เล่นน้ำแล้วพี่น้อง
เข้าไปเข้าไป
โอ้เล่นน้ำแล้วโอ้ตัวหันของเซียนจอยเด้เล่นน้ำแล้ววะนี่ เอามือนี่บ่ฟ้าวแล้วมือนี่บ่ฟ้าวแล้ว ได้น้ำมูแล้ววะนี่
รถแห่ที่เป็นหยังตัวเอาเข้าเดียวกันได้
สลิดขึ้นอีกแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่พะนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาสลิด
นิดไง
เอาปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก อุ้ยสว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 ย
ไรอย่างที่นั่นแกน
โอ้งามเนาะ
ได้แต่ปลาดุก อยู่เต็มมือทั้งเหรอ
เดี๋ยวปลาคอก็ได้ หลุดบ่หลุดบ่หลุดใส่ใส่
ออกตามมา
พอไงปลายังบัดเนี่ย มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว มุดอีกแล้วพอไงมุดอีกแล้ว
เอาออกตา
เอามุดเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่คนมุดใส่กันพุ่นหนึ่งสอง
หวานสิรุดมือว่ะ
เสียแต้มกับมุด เอาปลาดุกขึ้นมาอีกแล้วพ่อใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ล่มแล้ววันนี้ มือหนึ่งกำปลาสลิดมือหนึ่งกำปลาดุกเอาปลาดุกใส่ก้อนนั่น ปลาสลิดคนละเอาคนละกระชัง
กระชังเนี่ย
โอ้นี่กระชังน้อย
กระชังหน่อย
ตัวกระชังไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปยังนั่น
เจ้ายี่บัดเนี่ย
ไปเอาอีกพะนะ โอ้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 ด่าเงื่องแล้ว
ปลาดุกปลาดุกว่ะ
เฮ้ยปลาดุกพะนะ ด่าเงื่องแล้วด่าเงื่องแล้ว โอ้ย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 
เนี่ยคือมาไกลแต่ ฮะ โอ้ คือมาไกลแต่เนาะ
โอ้มุดแล้ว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  มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วนั่นอุ้ย
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ จับปลาดุกคือจับสำบายแต่ว่า
ฮะ
ปั๊บเลยไหม ปั๊บป่านบ่มีเงียงพี่น้อง
มันหักแนวได้หักไปปลายมันออกเลย
โอ้ โหโหโห นี่เทคนิคของไขมันเนาะ โอ้ย
ปลาดุกปลาดุก
งามงามงามใส่เข้าไปเต็มกระชังแล้วพี่น้อง
เต็มกระชังแล้วครับทั้งน้ำทั้งหยังครับ
เต็มแล้วเต็มแล้ว บายแล้วพี่น้อง จอบบอน เริ่มจอบบอนแล้วผุดมุงมกับงมอยู่ บายแล้วพ่อใหญ่กำนันกับห้องทองแล้ว หันกล้องเขาตั้งอยู่ข้างแล้วพี่น้อง ยางใส่แล้วยางใส่แล้ว พ่อใหญ่กำนันขยับแล้ววะ ขยับขยับใส่เลย โอ้เอาไก่ๆงามๆตัวนี้ เอารอบบ่ายแล้วพี่น้อง ปลาลูกคอกน้อยเบิ่งเน่เบิ่งเน่ ปลาลูกคอกน้อยไหม นี่มันมาเฝ้าแม่ ว้ายแม่นี่บังไง อุ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ ปลาตัว2 โลคนตัวนี้ เอาจังสรุปอีกทีนึง ผุนมาเฝ้าแม่ไหม เอาเริ่มมุดแล้วครับเริ่มงมแล้ว สองคนเซียนแต้มครับพญากำนัน เอาเซียนสันเซียนจอยเซียนเพิ่ม บายแล้วพี่น้องบายแล้ว เอามาลุ้นรอบบายกันต่อ เอาไม่ลุ้นหรอพี่น้องไม่ลุ้นหรอแต่ละคน เอาสิคือว่า
ปลาหน่อยปลาหน่อย อันนี้ปลาหน่อย
คนละตัวกันวะ
อันนี้ปลาหน่อย ปลาหน่อย อันนี้รุ่นน้อย
โอ้ยรุ่นน้อยไปแล้ว เล็กไปแล้วรุ่นใหญ่พะนะ
เอารุ่นใหญ่ไปกันเดี๋ยว
<laughs> หลายรุ่นตัวนี้
ได้ตัวได้ตัวนั้นก่อน โอ้เดี๋ยวตัวรุ่นนี้เราไป กับปลาดุก
ไปเอารุ่นใหญ่เข้าบัด เอามาสรุปผลงานเซียนจอยมื้อนี้บ่ได้พะนะ ตากปลาสลิด <laughs> ปลาสลิดตากแข็งเลยแม่ทั้งเทิงแม่สามตัวคือตัวใหญ่แท้ ปลาสลิดตากแห้งมันแห้งอากาศแห้งพี่น้อง ปลาตัวใหญ่มึงเนี่ย ตากแห้งเอาเบิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบ่ได้คือตัวปลาคอใหญ่ตัวนึงอยู่เนี่ยน่ะ โอ้โชว์ว่ะโชว์ดินดีว่ะ โอ้กระช่างนี่ดินดีพี่น้องเอามานี่ ก็โอเคอยู่เซียนจอยมานี่ โอ้สิรุด เอา งามอยู่งามอยู่ เอามันทีมแหเฮา สรุปแล้วมาสรุปแล้ว
ปลาลูกควางพวกนี้นะ
<laughs> สรุปความงามๆเอาไปอย่างมากแล้วพี่น้อง สุดโอ้คอใส่ไป ยังมีอีกอยู่
โอ้
โอ้ปลาดุกปลาดุกอุ้ย
ไม่กับบุญมา
ปลาดุกโอ้
นั่นแหละมาแล้ว
ใบออกมาอีกแล้วปลาเข็งโอ้ย
ไปเจ๋งเอา
เอาไปทั้งนี้
ไปครับ
เบิ่งปลาลูกคอกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวสองอู้สองตัวคนตัวนี้ สองตัวอยู่รุ่นใหญ่อ๋อได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละผลงานเซียนแต้มมือนี่อุ้ยยอมยอม คุ้มอยู่ดอกคุ้มคุ้ม เอาตุ้มตุ้มพี่น้อง เอาสิกลับแล้วได้มาเนี่ยพี่น้อง เอาเริ่มทยอยกลับแล้ว หมานๆ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ